ยกที่สี่ปล่อยตัวนะครับฝ่ายแดงกุหลาบขาวได้เปรียบสิบสองช่วงตัว เดินอย่างเดียวก็เจ้า อนุรักษ์ ต่อยขวาออกไป โอ้โหโดนแล้วฝ่ายแดงเอ้าแลกกันตอนนี้ เอาครับไฟก่อนโดนน็อกมาแล้วฝ่ายแดงนี้แก้มือล้างตาจะเป็นยังไงลูกโอ้ยแลกกันตอนนี้ เอาครับหมัดแลกกับศอกครับตอนนี้ ไปจะโดนครับโอ้ยเอาแล้วอนุรักษ์เดินกุหลาบขาวตั้งรับจับทาง โอ้หวาดเสียวจะหมัดของเจ้าอนุรักษ์นะครับผมจะไม่โดนนะครับผม เอาเดินต่อครับเจ้าอนุรักษ์ ไม่โดนครับเจ้ากุหลาบขาว เอาละครับแรกแล้วอือ เอาครับจันลองเหือครับโอ้ย โดนสักวันเป็นเรื่องแล้วมวยตรงนี้ครับผม เอาครับอย่าแพ้แล้วฝ่ายแดง โอ้ย โอ้ยเอาละครับเกิดอะไรขึ้นโอ้ยโอ้ยเอาละครับสนุกครับ เอาละครับ สนุกครับตอนนี้ เอาสนุกได้เฮตอนนี้เอาแล้วเหลือนาทีกว่าครับเดิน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 เอาแล้วเจ้าอนุรักษ์เอาแล้วท้องต่อยท้องยิงไปโอ้ยเอาครับตีโอ้ยตีโอ้ย โอ้ยพี่กระเทียนนานแล้วโอ้ย เดิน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  ตีโอ้ย เอาแล้วฝ่ายแดงเกิดอะไรขึ้นครับเจ้ากุหลาบขาวเอาโอ้ย เอาครับเหมายกครับตอนนี้ฝ่ายน้ำมันตีโอ้ย เอาละครับยกที่สี่ครับ โอ้ยโดนบอลอีกฝ่ายแดงโอ้ยหัวทิพย์แล้วโอ้ยเอาเลยครับ ตีตี มาก็เยอะ เอาละครับเหลืออีกสามสิบวินาทีเดินต่อครับเจ้าอนุรักษ์ โอ้ยกุหลาบขาวก็โต้ตีโอ้ยดอกนี้เข้าทางกรรมการเหลือเกินครับ โอ้พลิกหรือเปล่าครับ เดินต่อเจ้าอนุรักษ์โอ้ยโอ้ยโอ้ยเรียบร้อยเลยครับพลิกเลยครับ โอ้ยอาชีพเป็นแสนแน่ครับเจ้าอนุรักษ์ เรียบร้อยครับเจ้ากุหลาบตีโอ้ย ดูรอดหรือเปล่ารอดหรือเปล่าครับแล้วคำช่วยครับโอ้ยหมดยกที่สี่ โอ้ยพลิกสิบกว่าหนึ่งเลย โอ้ยเหลือเชื่อเลยครับอัดฉีดหลายแสนแน่ครับแบบรักพ่อกล้วยฉวางอยู่ทีมน้ำเงินด้วยเอาละครับสวัสดีครับรอยกที่ห้าต่อไปนะครับผมเอาละครับปล่อยตัวยกที่ห้าครับผมมาน้ำเงินเป็นมาฝ่ายน้ำเงินเป็นต่อบ้างก็เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับผม โอ้ยฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบสิบกว่าช่วงตัวมั่งนะครับผมโอ้ย น้ำเงินกลับมาได้เป็นต่อสิบเอ็ดหนึ่งมั่งนะครับอ่าหมดสี่ยกแดงเป็นต่อสิบเอ็ดหนึ่งหมดยกสี่น้ำเงินเป็นต่อมั่งครับเรียบร้อยครับแดง น่าจะหมดแล้วหมดเลยหมดแล้วไม่จอดอะไรไม่ขึ้นแล้ว กอดไว้กอดไว้แล้วชนะนานเออ เอาละครับยกสุดท้ายก็ตอนนี้ก็เริ่มเงียบบรรยากาศครับผมฝ่ายแดงก็เดิน หาปฏิหารแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นรองยี่สิบกว่าช่วงตัวครับอ่าสามสิบรองครับผม โอ้เรียบร้อยเลยครับแต่ฉีดหลักแสนแน่นอนครับพ่อกล้วยฉวางอัดฉีดแน่นอนครับคู่นี้ก็ฝ่ายน้ำเงิน ครับเหลือหนึ่งนาทีห้าสิบวินาทีฝ่ายแดงก็ยอมแล้วครับผม พลิกดังล็อกเลยครับคู่นี้ครับผม แตกเริ่มฝ่ายแดงเอาแกล้างแค้นได้สำเร็จนะครับผม เอาละครับนักมวยจากสามชายแดนใต้ครับฝ่ายด้านขวาครับนราธิวาสและฝ่ายน้ำเงินนะครับเจ้าอนุรักษ์ ก็จะกำชัยแล้วครับอัดฉีดแน่นอนครับผลฟันธงครับหลักแสนแน่นอนครับไม่ถึงก็เกือบแล้วครับผมเพราะว่ากล้วยฉวางอัดฉีดแน่นอนครับผม นี่เลยหนึ่งนาทียี่สิบวินาทีครับแดงก็ยุบเลยครับผมว่าโดนไปเยอะยกสี่แล้วครับผม โอ้ยเลือดกบปากแล้วฝ่ายแดงครับกุหลาบขาวแล้วเป็นกุหลาบแดงนะกุหลาบแดงแสลงใจแล้วครับตอนนี้ฝ่ายแดงเจ้ากุหลาบขาว เลือดกบปากเลยครับผมโอ้พลิกละเนระนาดเลยครับ เอาละครับก็ โอ้เลือดกบปากก็ฝ่ายแดงเจ้ากุหลาบขาวนะครับผมโอ้โหพลิกล็อกก็สามยกไปต่อสิบกว่าช่วงตัวนะครับฝ่ายแดง ยกที่สี่โดนน้ำเงินเหมายกเลยกลับมาเป็นรองสิบช่วงตัวนะครับผม กลับมาเป็นรองสิบเอ็ดช่วงตัวหมดยกสี่ก็ฝ่ายแดงครับผมอยากเป็นต่อหมดยกสามนะครับผม โอ้โหอัดฉีดเยอะแน่นอนก็ฝ่ายน้ำเงินพ่อกล้วยฉวางเชียร์อยู่ที่มุมด้วยครับอ่าเชียร์ฉีดมานะครับผม เอาละครับเหลืออีกสิบห้าวินาทีครับเจ้าอนุรักษ์ทีเด็ดเก้าเก้าหรืออนุรักษ์ โอเครพัฒน์นะครับผมอ่าวันนี้แต่งกายสีเสื้อไม่ได้เขาใส่ ครับแฟนมวยบนล็อกก็เงียบกริบครับเหมือนทะเลไร้คลื่นครับตอนนี้ โอ้พลิกทุกคู่เลยครับมวยเลยครับผม มาสิโอ้ เอาละครับมวยยกสุดท้ายครับผม รอใบคะแนนจากกรรมการทั้งสามท่านนะครับผม มีอาชีพจากกล้วยฉวางแน่นอน
อนุรักษ์นี่ได้อาชีพได้ประมาณแสนหนึ่งนะ
ครับกล้วยฉวาง
จากกล้วยสว่างอาชีพแสนหนึ่งลงมา
มีแน่นอนครับ กล้วยฉวางสดเหลือเกินกับชั่วโมงนี้
ต่อยท้องต่อยท้องก็มีผลเลยนะหายใจไม่ทันแล้วก็โดนปั้มในก็
ชูมือฝ่ายน้ำมันไปเจ้า
กรรมการรวบรวมในคะแนนแล้วก็ชูมือให้เจ้าอนุรักษ์เก้าสิบเก้านะครับ
อนุรักษ์ โอเคละพัฒน์นะครับผมไฟนี้ โอเคนะครับฝ่ายน้ำมันเป็นฝ่ายชนะไปนะครับผมสวัสดีครับ